แล้วส่งมากินไปเรื่อย
ในเวลา สิบนาฬิกาครับ จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่เต็นท์พิธีการ เต็นท์ใหญ่ด้านหน้าบริเวณทางเข้า อยากเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ได้ครับ และหลังเสร็จพิธีจะมีการแจกน้ำพระพุทธมนต์ในบางส่วนด้วยครับ
วันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด พระเขี้ยวแก้วจะประดิษฐานอยู่ที่นี่จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ประชาชนมาจากทั่วสารทิศ ได้เข้ามากราบไหว้ และอธิษฐานขอพรจาก พระธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสารีริก เอ่อพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุเขี้ยวแก้วของพระเจ้า ซึ่งประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ตั้งแต่ วันที่ ห้า ธันวา สองห้าหกเจ็ด จนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นเวลา เจ็ดสิบสาม วัน
ครับเมตตาเดินทางเข้ามาสู่บริเวณพิธี ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ถวายการต้อนรับพระสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันครับ